โอเคครับก็สวัสดีท่านทั้งหลายที่มารับชมนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Fairy Fencer F ใน part ที่ ยี่สิบสามแล้วนะครับโห ต่อเนื่องกันไปมากเลย ก็ ครั้งที่แล้วเราเจอกับเอ่อคนของดอสป้าที่ชื่อว่าอะไรนะแพน แพนก้าหรือเปล่าไอ้พ่อหนุ่มแว่นนั่นนะ ไอ้หนุ่มแว่นน่ะ ก็ มันบอกว่าโดนของดอฟฟ้าไล่ตาม ไม่รู้หรอกนะว่าไล่ตามจริงหรือเปล่าแต่ที่รู้อย่างหนึ่งคือ เป้าหมายของเราคือที่ ตาเพชรเวนเล่ ซึ่ง ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะแต่ว่าไปดูกันเลยดีกว่า ดูซิมันจะเกิดอะไรขึ้น ขอกินน้ำก่อนนะครับ
本当にここにあるんだろうな。その秘密の倉庫ってやつが。
มาถึงตรงนี้คงจะไม่มีปัญหาแล้วนะ
そ、そうだ。このゼッペリア渓谷の奥に秘密の倉庫が隠されている。
ก็ก็คิดว่าอย่างนั้นนะที่นี่
そこには代々のドルファ経営陣が行ってきた非道な営業実態の記録が全て保管されているんだ。
พวกดอฟ้า คิดว่าเราคิดว่าเราเป็นตัวเกะกะแล้วเป็นตัวปล่อยข่าวปล่อยข้อมูลของเขาเลยคิดจะกำจัดทิ้ง
そいつを公開されたら、ドルファは確実にぶっ潰れちゃうってさ。
เพราะข่าวเพราะข้อมูลเหล่านี้พวกดอฟ้าเลยคิดจะวางแผนเพื่อยึดครองโลกนี้
どうも信用できないんだけど。
ฉันไม่รู้เกี่ยวกับนายเท่าไหร่แฮะ แต่ฉันว่า นายอาจจะโกหกก็ได้นะ
だよな。この手の野郎は平気で嘘をつくタイプだぜ。
นานะไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มคนเนี้ย ก็ไม่มีทีท่าว่าจะโกหกเลยนี่นา
<laughs> 信用されてないね、パイガは。
รู้สึกนายรู้สึกนายจะเป็นคนที่ไม่มีพิษภัยจริงๆนะนะแพนก้า
うるさい、お前が言うな。
หยุดไปเลยเธอก็หนึ่งนั่นเหมือนกันแหละ
嘘なら嘘でいいさ。その時は四天王の一人をぶっ倒せるって寸法だからな。
เอาเถอะ ถ้ามีกับดักรอเราอยู่เราจะให้เขาอ่ะเป็น เป็นเหยื่อล่อแทนด้วยกัน เฮ้ย
まったくもってその通り。そのような姑息なものならば、我が輩が叩き潰してくれるわ。
อย่างนี้นี่เองก็ใจคิดเหมือนกันนะที่จะ ให้ให้เราติดกับดักของ ให้พวกเราติดกับดักอ่ะ อืมเป็น
これから女神復活の儀式をやろうって時に、絶対にドルファには邪魔させねえ。
พวกเราอะแค่ที่จะคืนชีพท่านเทพ และและไม่มีทางที่ฉันยอมให้พวกดอลฟ่าพวกนั้นนะมาขัดขวางพวกเราเด็ดขาด
ファング。
ฟาน
あ。
หืม
行くぞ。
ไปเถอะ โอเค เป้าหมายของเราคือฝั่งนู้น ก็ไปเวลมานิดหน่อยเท่าได้เวลไปคนละสามสิบสองสามสิบสี่ อืมอืม เราก็จะให้ฟาร์มเป็นแกนนำอยู่ดี แล้วก็เทียร่า support แล้วก็ เอเทีย เรียบร้อย แค่นี้ทีมแข็งแกร่งก็มาครบกันละ โอเค นั้นไปกันต่อเลยดีกว่า เป้าหมายคือ ขวาซ้ายซ้าย ถ้า บอกว่า เอ่อ มัน ท่านหญิงมารีน่า คงจะไม่มาขัดขวางเราระหว่างทางหรอกนะ อืม
お覚悟を。
ก็เลยกำลังจะหาของนิดเดียวเอง
さーてと。
เล่นเลยเหรอ ได้ มาก่อน ได้ก่อน
えと。
エクステンドエッジ。
คือเซนเอจิ เรียบร้อย อ้าวไม่ตายฮะ
始めます。
ไม่เป็นไร อันนี้เละแน่
これが避けれてたわいもないわ。
เรียบร้อย
さあ、行きま。
โอเค อยู่นี่เองเหรอ โอ้ได้ของเพียบ เอาไปขายได้ราคาดีเลยเนี่ย โอเค ข้างหน้าเรา ถ้าเป็นไปได้ไม่อยากต่อสู้ ถ้าไม่จำเป็น แต่เมื่อโดนไปแล้วเราก็ต้องอย่าไปต่อสู้ มันจะได้เสมอกัน หืม
そろそろゼッペリア渓谷の一番奥に着いたんじゃない？
แล้ว แล้วตกลงเราก็มาอยู่ เราอยู่ที่เซมเพลนเวล่าใช่ไหม ตอนเนี้ย
で、
ก
その秘密の倉庫ってのはどこら辺にあるんや？
็ มันก็เป็นสถานที่ที่ดูแข็งแกร่งดีเหมือนกันนะ ว่าแต่มีอะไรเหรอ อืมอืม
そんなものはない。その代わり、ここが貴様たちの墓場となるのだ。
อะไรของมันวะ แปลไม่ออก
何やこの音。
เสียงนี้มันอะไรกัน
崖崩れか。よからぬ仕掛けがあったということだな。
รู้สึกว่ากับดักมันจะเริ่มเล่นงานเราแล้วนะ
やっぱり嘘だったのね。
ฉันว่าแล้วว่าเขาต้องโกหก
<laughs> その通り、
อืมอืมใช่แล้ว
すべて貴様らをこのトラップに導くため。
ฉันรอให้พวกนาย มาเพื่อมาติดกับโดยเฉพาะ
そして私がたった今入れたこのスイッチでもうすぐその場所は崩壊する。貴様らは下敷きとなって全滅するのだ。
แค่กดปุ่มนี้ปุ่มเดียว พื้นที่แถวนี้ก็จะถล่มลงมาและทุกคนก็จะตาย ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะแผน
ってあいつら
เอ๋
あんまり驚いてないね。
พวกเขาดูไม่ ประหลาดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
いやまあ予想してたし。
อืม ก็ลองนี่เป็นไง
つうかそんな近くにいたんじゃお前も巻き込まれるんじゃねえのか。
เฮ้ยถึงนายจะถึงนายจะไอ้นี่เราได้แต่นายจะไม่เป็นด้วยเหรอ อืม
愚か者め、
งี่เง่า
シャルマン様はリターンウィングによって私だけは助けてくださるとおっしゃったのだ。
ท่าน ท่านชาแมนน่ะจะต้องมาช่วยฉัน teleport มาหาฉันแล้วก็ใช้ Return Wing มาแน่
でもあの人、その辺は容赦なさそうだし。
ๆแต่รู้สึกว่าชาแมนจะไม่สนใจคนระดับอย่างนายหรอกนะ
役立たずの部下は遠慮のう切り捨てるタイプやねんな。
ใช่เขาไม่สนหรอกนะว่าใครจะตายบ้างอะ
力のない者に用はないと考える男であるか。
ใช่ใช่เขาเป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
部下を平気で捨て駒にしたりとかな。
ป่านนี้เขาคง นอนนอนรอให้พวก เอ่อพวก พวกคนอื่นนะไปทำงานแล้วมั้ง
あー、確かに Paiga って切り捨てられてもちーっとも惜しくないタイプだもんね。
รู้สึกว่านายจะคิดผิดมากเลยนะ กันก้า
えーっと、
อืม
いや、でも、
อืม เออแต่แต่
ちょっとごめんなさい。
เดี๋ยว
ポチッとな。
เดี๋ยวก่อนนะอืม
<laughs> 動くなよ。動くとすぐにでも再びスイッチを入れるからな。
ไม่มีใครขยับเลยหรือฉันจะกดนี่อีกรอบดี
私が安全な位置に移動するまで貴様らはそこでじっとしていてもらおうか。
หืม
そうはいきませんわ。キュイ。
ฉันไม่ทำอย่างนั้นหรอก คิวชิชิ
なんだ、スイッチを い、いつの間に回り込んでいたんだ。
เฮ้ย what the ไม่ไม่ไม่ ปุ่มนั้น รู้ไหม รู้ไหมฉันต้องใช้เวลาในการสร้างมันขนาดไหนอ่ะ
あなたが話し込んでる間に、私の妖精だけ背後に回らせていただきましたの。
ระหว่างที่
残念でしたわね。
ระหว่างที่คุณกำลังโม้อยู่อ่ะฉันให้แฟนเล็กของฉันเนี่ย ไปรอบข้างหลังแล้วจากด้านหลังของคุณและใช้โอกาสนั้น แผนของคุณจบแล้ว
ナイスだぜ、ティアラ。
เยี่ยมมากเทล่า
さすが。
สุดยอด
あちゃ、
โอ
まったく、
้
これだから。
ฉันไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
くっそー、よくも騙したな。
บ้าเอ้ย
いやー、それはお互い様でしょ。
ผมน่าจะบอกคุณเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะ
っていうかこの場合、騙される方が間抜けなのよね。
รู้สึกว่า ฝ่ายได้เปรียบจะเป็นพวกเราแล้วนะ
罠を仕掛けておびき出す手はマリアノの二番煎じだからな。最初っから信用なんざしちゃいねえよ。
กับดักเนี่ยมันก็เหมือนกับดัก original ทั่วไปแหละ ใบหน้าก็เคยเตรียมไว้อย่างเงี้ย แต่ทำอะไรเราไม่ได้
だから言っただろう。罠なら罠で構わねえってな。
เอาละ มีกับดักที่จะใช้กับพวกเราอีกไหมล่ะ
にょにょりこうなったら実力で倒してくれるわ。ビビア、行くぞ。
บ้าเอ้ย ฉันจัดการแกให้ได้ ด้วยพลังที่แท้จริงของฉัน วิวี เอ้ยเวียล่าไปเถอะ
ったくもう、
แหมพี่ชาย
仕方ないな。
ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นก็ได้ อ้าว
うっとうしいぜ。
โอ้นี่เหรอ
やらせてもらう。
เฮ้ย เอาเถอะ Flame Assault ถึงเลือด อืม จึ๊ดอืม
行きますわ。狙って。
Arrow Ray เรียบร้อย
この数なら。
ตอนนี้กำลังเก็บเกจ
頑張る。
Fertilizer อยู่ ชึบ
遅い。
Lunatic Dance โอเค
さあ、次。
行くぜ。
Fertilizer แล้วก็จัดการด้วย skill ใหญ่
痛えぞ。
เอ็กซ์ เอ็น เอ จี เฮ้ยบูลอตเซ่ นั่นแหละ
行きますよ。
どなたが相手かしら。
Fertilizer แล้วก็
水の力を我が手に。
แรสตอม
いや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 。さよならです。
始める。
แล้วก็ Fertilizer และตามด้วย
はっ。
Laser Metal ไอ้จึงเรียบร้อย
次はどうしようかな。
ถึง
行くぜ。
ถึงเลือดจะเยอะขนาดไหน
貫け。
はっ。
ชุบชุบชุบ ชุบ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 อืม
お覚悟を。
โอ้ skill นี้บอกเลยว่าโหดจัดมาก skill heal เนี่ย
水の力を我が手に。
โอเค
頑張る。
อันนี้ก็ จุ๊บโอเค
会社のために。いや、家族のために。
เพื่อฟอร์ฟ้าไม่สิ เพื่อครอบครัวของฉัน
私は負けられないのですよ。
ฉันจะแพ้ไม่ได้
さあ、次。
แพ้เถอะ
さーてと。
Burning Strike ถึงแม้มันจะไม่แรงเท่า skill นั้นก็เถอะ แต่เล่นเพื่อความเท่
どなたが相手かしら。
โอเค อันนี้ก็ อีกรอบ อันนี้ก็เล่นเพื่อความสะใจ
リミットアタック、
ซูเปอร์โนวา
スーパーノヴァ。
อืม
バンカー、固定完了。
อี
どうぞ。
shooting ตายฮึ
くわ、
ฮึ
これは。
นี่นี่บัน
いけません、いけませんよ。
เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้
こうなればとっておきを。
ฉันต้องใช้ความสามารถพิเศษแล้ว
なんと給料以上の驚きですが。
อะไร โอ
勝ちますよ。サービスにしておきます。
้ โอ้
早く終わらせましょう。
なめんなよ。
วันนี้ยอมรับเลยว่าโหด โอ้โห อ่า เอ ไอเทมคืนชีพอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไง
これで。
どなたが相手かしら。
แล้วก็ทำการ รีหมด ฟื้นเลือดทุกคน
これでいきます？
นั่นแหละ เมื่อกี้ทำให้สักแสบเลยนะ
アタックエ
もう少し休ませて。
行くぜ。
แสบมากๆเลย แสบมาก
エクステンドエッジ。
โอ้ย
行きますわ。
แสบมากเลยก่อนหน้านี้
アタックエフェクト、
ตายซะ
フリーズミーティア、加速します。
เรียบร้อย
引いて。
会社のために、
ทำไว้แสบมาก
家族のために。
เรียบร้อย
頑張れた。
俺は強くなる。
เวลอัพ อืม
強な。
もっとつ。
โอ้เวลกันรัวๆเอาล่ะ
さーて、決着がついたみてえだな。
รู้สึกพวกเราจะชนะแล้วนะ
そ、そのようで。どうか命ばかりはお助けを。私には女房と可愛い娘がおりまして。
รู้สึกจะเป็นอย่างนั้นนะได้โปรดไว้ชีวิตฉันเถอะฉันมีเมียแล้วก็ลูกสาวด้วยนะ
そうそう、
ใช่แล้ว
こんなやつ殺す価値もないんだからさ。
ฆ่าเขาซะจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องอีก
ああ、わかったわかった。命だけは勘弁してやるから、さっさと消えろ。
อ่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วฉันจะไว้ชีวิตแกเพราะฉะนั้นรีบออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลย
っていうか、二度と私たちの前に現れないでよね。
แล้วก็ไม่ต้องมาเสนอหน้าแถวนี้ให้พวกเราเห็นอีกนะ
まったくもってその通り。これ以上我が輩らの邪魔はせんでもらおう。
เพราะฉะนั้นรีบหันหลังและรีบเดินไปเลย
いっそドルファもやめたらええんちゃうか。そしたらこういう無茶な任務もせんでええやろ。
อ๋อถ้าเป็นไปได้นะก็ออกจากดอลฟ้าเลยนะนายจะได้มีไม่ต้องเจอภารกิจอย่างนี้อีก
そ、そう言われましても、
นั่นก็จริงนะ
女房と可愛い娘のためにも働き口が必要でして。
แต่ฉันต้อง แต่ฉันต้องการงานนี้แล้วก็เงินพวกนี้เพื่อคนเพื่อภรรยาสุดที่รักแล้วก็ลูกสาวด้วย
だから、
อ่า
ドルファをやめて、どっか別の仕事を探しゃいいんだよ。
เอาเถอะ นายอาจจะได้งานใหม่ในที่ไหนสักแห่งก็ได้นะ
ドルファは、俺がぶっ潰すんだからな。
หลังจากนี้ฉันจะไปโค่นดาวฟ้าเอง
わ、わかりました。ドルファをやめて二度とあなた方の前には姿を見せません。
เข้าใจแล้วฉันจะเอาดาวฟ้าแล้วก็ไม่มาให้พวกนายเห็นอีกแล้ว
女房子供と一緒にどこか遠いところで幸せになります。
จะไปหาที่ไหนสักแห่ง แล้วก็อาศัยอยู่อย่างสงบสุขกับ เอ่อ ภรรยาสุดที่รักแล้วก็ลูกสาว
あ、こら、私を置いてくな。
เอ้ยอย่าปล่อยฉันไปคนเดียวสิ ชิ
無駄な手間をかけさせやがって。
เสียเวลากับเขาซะได้
やれやれだぜ。
ถ้าช่างเถอะ
あ、あれは。
ฮะดูนั่นสิ
シャルマン。
ชาแมน
時は満ちた。決着をつけよう、ファン。
ได้เวลาแล้ว มาเริ่มกันเลยดีกว่าฟาน
ああ、お前の言いたいことはわかる。お前とは戦わなければならない。
อ่า
ずっと前からそう感じていた。
ฉันก็คิดอยู่แล้วว่านายว่าเราต้องเจอนาย และฉันก็รู้อยู่แล้วด้วยว่าเราต้องสู้กันไม่วันใดก็วันหนึ่ง
僕もです。宿命とは嫌なもの。僕は運命の鎖を断ち切り、自由になる。
คอยดูเถอะ ฉันจะแสดงพลังให้เห็นเอง
やってまえ旦那。
นั่นแหละเขาจะช่วยฉันจะช่วยนายด้วยนะ
なんなら加勢するで。
私も戦う。
เอทีก็จะสู้ด้วย
手を出すな。こいつと
ถอย
一対一でやりたい。
ถอยไปนี่เป็นการต่อสู้ระหว่างฉันกับเขา อุ้ย เอาไม่ได้สู้เองเหรอ โว้ย ฟางคุ้ง ฟาน
なぜ本気で戦わない。
ครับทำไมนายถึง
俺は本気だ。
ฉันฉันแค่ไม่อยาก
違う。君の剣には殺意がない。なぜだ。僕に情けをかけるというのか。こんな屈辱は初めてだ。
ใช่ ใช่ฉันเห็นนะ ดาบของนายนี่ไม่มีความ ไม่มีจิตสังหารเลย ทำไม ทำไมนายไม่แสดงให้ฉันเห็น
ガタガタ言ってねえで殺せ。負けだ。
ฉันแพ้แล้ว แค่ไปตามแผน ราคาฉันซะ
僕に恥をかかせるつもりですか。今の君を切れば人生の汚点となるだけ。
นี่นายกำลังคิดอะไรอยู่ ฉันถึงฉันจะฆ่านายฉันจะฟันนายไป โลกนี้มันก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรหรอก
この勝負預けましょう。君を倒すことは僕の栄光とならねばならない。その時まで。
ฉันจะปล่อยนายไปก่อน การโค่นแกในตอนนี้มันไม่เกิดผลอะไรเลย หืม เอ้าทำไมฟาถึง ยอมถึงอ่อนข้อให้เนี่ย
でもやっぱりシャルマンは腐ってもシャルマンね。敵に回すと厄介なやつだわ。
ทำไมทำไมชาแมนถึงไปอยู่กับฝ่ายตรงข้ามได้นะ
まったく情けない。敵に情けをかけるなんて、私を守ると言ったのはどこの誰ですか。
คนนี้บ้าจริงๆเลยนะเนี่ย คือเขาเกือบจะฆ่าคุณแล้วไหมล่ะ
こんなことでは女神復活なんて夢のまた夢ですわ。
ฉันนึกว่าคุณเนี่ยจะสามารถคืนชีพกับท่านเทพได้เสียอีกนะ
ティアラはん、何もそこまで言わんでも。
ไม่ต้องหัวเสียหรอกนาเทร่า
あなたは黙ってなさい、この小物が。
เงียบไปเลยฉันไม่ได้พูดกับคุณ
いい加減になさい、この腐れ下僕。いつまで落ち込んでいるんです。ついてるもんついてるんでしょ。
นานขนาดไหนแล้วนะที่ คุณทำ ทำอย่างนี้โดยไม่คิดเนี่ย
うっせえ！黙って聞いてりゃ図に乗りやがって。
<laughs> อันนี้แปลไม่ออก
いいか、よく聞け。俺様が本気になりゃシャルマンなんて屁でもないんだ。女神復活もな。
ครั้งหน้าฉันจะสู้กับชาแมน ฉันจะ ฉันจะสู้อย่างเต็มที่ และให้พวกนั้นมันจอมจมกับพื้นเลยหลังจากนั้นฉันก็จะคืนที่ไปท่านเทพ ฮะเป็นไงง่ายใช่ไหมล่ะ
オタマジャクシを飼ってカエルにするより簡単だぜ。
แค่นั้นแหละ
女神様とカエルを一緒にしないで。
ที่นาย ที่นายไม่สนอะไรเลยหรือไงเนี่ย
まあ、細かいことはいいではないか。そんなことより。
เอาเถอะ เอาเถอะในเมื่อตอนนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วนี่
ドルファは今後も容赦ない攻撃を仕掛けてくるだろう。
ฉันฉันคิดว่าดอลฟ้านี่คงจะมาเล่นงานเราอีกครั้งแน่
おそらくはもっとえげつない手を使ってくるだろうな。
ฉันก็คิดเหมือนกันนะ
さらに険しい戦いになるであろう。覚悟を決めねばなるまい。
การต่อสู้ของพวกเราในตอนนี้จะเป็นอุปสรรคมาก เพราะว่าอีกฝ่ายรู้ข้อมูลของเรา พวกเราต้องหาวิธีอื่นนะ
ああ、分かってる。
ใช่ ฉันรู้
こんなくだらない戦い、とっとと終わらせてやる。
เพราะฉะนั้นรีบรีบเข้าดีกว่า
ティア、お前の運命も変えてやる。
เอา ฉันต้องทำให้ได้
それでこそファングさんです。私が無理やり下品になって元気づけた甲斐がありましたわ。
นี่นี่อย่างนี้แหละจะเป็นฟางดี ฉันรู้นะ
よーし、女神を復活させるぞ。
เอาละนั่นไปคืนชีพท่านเทพกันเถอะ
よっしゃ、
เอาละ
やったるで。
นั้นรีบไปกันเลย
アリン、まずは女神の聖域だな。
ไอ้ย่า พวกเราต้องไปหา ร่างของท่านเทพครั้งแรกอ่ะ
カバレ砂漠の奥に行こう。
อ๋อได้ รู้สึกว่าจะอยู่ใจกลางของคาเวล่าเดสนะ รู้สึกสับแต่ละอันนี้เริ่มยากขึ้นทุกวันทุกวันนะ โอเค มันอยู่ไหนวะ รู้สึกแมปนี้จะเริ่มเปิดเยอะขึ้นเยอะขึ้น เนี่ยเหรอ อ๋อโอเคก็ โอเคคงไม่มีอะไรแล้วมั้ง ก็ น่าจะเล่นได้นานพอสมควรแล้ว โอเคก็สำหรับ Fairy Fencer ใน part ที่ ยี่สิบสาม นี้ก็ขอ พักไปตรงนี้ก่อนเลยกัน รู้สึกว่าคอมนี้มันเริ่มช้าแปลกๆ เดี๋ยวต้องไปดูก่อน รู้สึกว่าเล่นไป lag ไปไงไม่รู้แฮะ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบาย